ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับกับแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกหวยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับเลขเด่น 2 ตัวล่างเราก็ยังเดินดีเดินต่ออยู่นะครับผมก็เข้าเป็นงวดที่ 9 นะครับ เป็นงวดที่ 9 เข้ามาแล้ว 9 งวดติดๆนะครับยังไม่หลุดนะครับผม คลิปนี้เราก็มานำเสนอกันต่อนะครับกับสูตรที่เดินดีเดินยาวนะครับผม เรามาดูของเก่ากันก่อนนะครับว่างวดที่ผ่านมาเราให้อะไรนะครับผม นี่เลยครับงวดที่ผ่านมานะครับผมเราให้เด่นล่างไว้อยู่ที่ 8407 นะครับ 8407 เพื่อนๆก็ลองย้อนไปดูคลิปย้อนหลังดูก่อนก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับผม อันนี้ลงให้จริงๆนะครับผมก็2ตัวล่างออก 73 นะครับผมก็ เข้าในตำแหน่งนี้นะครับผม2ตัวล่างออก 73 นะครับสำหรับ 8 ตัวนี้ไปเข้าที่หลักร้อยบนก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับผมสูตรนี้เดินมาแล้ว 9 งวดติดๆนะครับผมยังไม่หลุดนะครับผมแต่มันก็จะหลายตัวหน่อยนะครับผมเพื่อนๆมีเลขดับเลข เด่นอะไรก็มาตัดมาสอยออกนะครับให้มันเหลืออยู่ ตัว 1 หรือ 2 ตัวนะครับผม ก็จะเหลือน้อยตัวลงนะครับผม ทีนี้เรามาดูกัน ต่อนะครับเรามาตามกันต่อกับ งวดของวันที่ 1 เดือน 4 2566 นะครับว่าบวกลบคูณหารแล้วจะได้ เด่นล่างอะไรนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันนะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนคลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 1 เดือน 4 2566 สูตรเด่นล่างสูตรนี้ที่ผมนำเสนอเพื่อนๆผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่2ตัวล่างจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับผม ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับผมสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ เห็นแล้วนะครับตัวแรกให้4นะครับ ตัวที่2ให้0นะครับตัวที่3ให้6นะครับผม ตัวที่4ให้3นะครับผมก็จะได้0346นะครับ0346ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 4 2566 นะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณก็นี่เลยนะครับผมใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็บวก 10 ล่างนะครับผมแล้วก็บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่ 1 นะครับ หลักหน่วยท้ายครั้งที่ 1 ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยเลข 5 นะครับ หลัก 10 ล่างก็คือเลข 7 นะครับผม หลักแสนก็คือ 0 หลักหมื่นก็คือ 2 นะครับเรามาบวกไปพร้อมๆกันนะครับผม 0 ไม่ต้องบวกนะครับ 0 ไม่มีค่า 2 บวก 7 ได้ 9 นะครับผม 2 บวก 7 ได้ 9 9 บวก 5 ได้ 14 นะครับผม ก็จะเป็น 4 ตัวนี้เลยนะครับผม 9 บวก 5 ได้ 14 14 บวก 6 ได้ 20 นะครับ ก็คือเอาแต่เลขท้ายนะครับ เลข 2 ตัดทิ้งนะครับผม ก็จะได้ 0 นะครับผม 20 บวก 6 ก็จะได้ 26 นะครับผม 26 บวก 7 คงที่ก็จะได้ 33 นะครับผม ได้ 33 ก็คือเลข 3 นะครับผม ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 4 2566 นะครับ ให้เด่นล่างไว้อยู่ที่ 0346 นะครับผม ก็หวังว่าสูตรนี้จะเดินต่ออีกนะครับผม คงจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม